เอาเรื่อง
speed 2เลยไม่น่าหนึ่งของกู
ยังอันนี้ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ
อ๋อไม่ซื้อเรื่องใหม่
อ๋อนี่
กูขอเอาเต็ง อ่ะแค่นี้แหละ
อ้าวเฮ้ย
ยิ้ม ขึ้นไป
เฮ้ย
เอาลงมาทำไมเล่า
ไอควายมันหล่น
เหี้ยเลือดเหลือสีเดียวโอ้โห
ไม่เดี๋ยวเข้าเกมไปมาก็รี
โง่
โอ้ยอะไรเนี่ย
กีมีอะไร
ว่างเปล่าเพื่อนว่างเปล่า
แล้วบอกก็ลงมา บางหรอย
เฮ้ย
เกิดใหม่เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึง
เฮ้ยเหลือตั้ง40,000เลยเหรอ
โอ้ย
เอาเรงไหมเรง มีเลือด
ทำอะไรมึง
ของกู
ทำอะไรมึง เย็ดแม่
เอาเรงไหมเอาระยะไหม
งานกูเอาเลือด
เอาระยะอะไรกัน
ไป
ซื้อ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อยานะไม่ต้องซื้อยาไม่ต้องซื้อยานะ
เฮ้ย
อ้าวโง่
เออ
ของใครอ่ะถ้าไม่มีกูขอ
เอาเลยเร็วสุดเลยเอาเร็วสุดๆเลย เอาหายไปไหน
ยูเซนโบไอ้เหี้ย
เอาหายไปไหน
อ้าวหายไปไหน
ว้า
หายไปแล้ว
ไป
ลาลา let's go
โอ้ย
เฮ้ย
เออ อยู่รถแล้วกัน
ไอ้เหี้ยกล้วยมันก็ปล่อยสิว่า
โอ้ย
เฮ้ย มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้ยอยา ไอ้คิมมันแกล้งกู
แกล้งเหี้ยอะไรเป็นยาอ่อนควาย
อันนี้ใครเนี่ย
ปล่อยกู
อันนี้
เอารถเข็นอยู่ไหน
ได้ขึ้นมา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 
โอ้ตามคนอื่นไม่ทันแล้วเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
เปิดตามมาเปิดตามมาเรา จะมาเอาของเลย
ได้
อุ้ยอุ้ยเจอ นี่รูปปั้น 24,000
ว้าย เออแต่ขออันนี้ก่อน
ใครแรงเยอะพวกแรงเยอะแน่เลย
กูสเต็งหนึ่ง โอ้
ช่วยกันถือดีกว่า
ช่วยกันถือ
ค่อยๆสอดเข้าไปดิเข้าไป จับ เอาลงไป เอาไปวาง
วางก่อนวางก่อนวางก่อนวาง ว้าย
ไม่เอาไปวางที่นี้สิเอาไปวางที่จุดขาย
เหลือ 2,000 กว่าเพื่อน
เอาแล้ววางไว้ทำไมอ่ะก็วางที่จุดขายเลย
ไป
ปึ๊บปึ๊บ
ระวังแตก
คนเยอะเล่นง่ายปะวะ มึงไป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 มาอยู่ริมริมหน่อย เอามาอยู่ริมริม นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
เออ ไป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 
รูปปั้นนะ
เอาไหมรูปปั้น
เอานะแพง
เอาก็ได้นะ เออแพงแพง
เอาลงยากนะ ต้องสอดมา
ต้องจับมันนอนก่อนวะ
จำได้ว่ามันไม่หนักมากเท่าไหร่อ่ะ
เออ
ไอเปอร์รออยู่ด้านล่างไว้ ต้องจับเอียงโฟกต้องจับเอียง
เอามานอนก่อนนะ
ปึ๊บต้องเอาลอยไว้โฟกเราต้องแบบปล่อยแล้วจับ เราสอดเข้าไป
ต่อเข้าไป
เพื่อจับ กูลงมา แล้วค่อยปล่อยลงมา เอาดึงออกมาเพิ่มดิ มันยังมีส่วนติดอยู่เลย ลงมา ลงมา เอาลงมาสิ เอ้ยติดเฮียอะไรวะ
ติดราวไอ้นี่เออลงได้ละ
ไอ้ลาว
สวยสวยสวย อันนี้เราขายไปเลยเดี๋ยวเราจะได้ไปหา อะไรอย่างอื่นเอา
โอเค
เออกูเห็นคนซื้อเรดาร์มาไอเนี่ย
โฟกจับตั้งตรงนะจับตั้งตรง
โอเคโอเค
โฟกปล่อยมือสิ โฟกโดนเหยียบ นั่นไงจริงด้วย
หลับ แล้วเราต้องทำอะไรต่อถุงเงินเนี่ยเอาไปทำอะไรได้
ก็เป็นเงินส่วนเกินไงเงินที่เกินมา
เฮ้ยกบ
เพิ่มเป็นไร
ทำอะไรได้ ทำอะไรกับมันได้ไอ้กบเนี่ย
เออนั่นแหละ
เสียงใครวะ เฮ้ย
ไป
ถอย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  ระวัง
ตายตาย
ระวังระวังระวังมามาตามมาตามมาตามมา
นี่ ตัวโฟก
ใส่มาใส่มาใส่มา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาค่าแค่นั้นได้นะ
มันไปนู่น
เอ้กระชนวิ่งชนมันอะวิ่งชนมันอะ
ไม่ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยเลย
อุ้ย ผี
ฮะ เฮ้ย
อ้าว
อ้าวไปไหนแล้ว
ไปแล้ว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 ไปฝั่งขวา
ไปแล้ว
ไปกันต่อ
เอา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 
<laughs> ว่าทำอะไรอ่ะ
เออ เดินไปดิโง่
เฮ้ยขอบคุณที่ให้เลือด
เอา <laughs> ขอเลื่อน
แชทเจอเปียโนแชทตรงนี้
โอ้ย เป็นโน
ตรงไหนวะกูจำไม่ได้ ตรงนี้ตรงนี้
ขวางว่ะนี่ไง
ไหน
นี่
แล้วเราจะเอาไปยังไง
ยกไป
ให้เราจะเอาไง
ยกเอา 43,000เลยเหรอ
แต่ไม่มีไอ้สเต็กนะ กามไม่ใหญ่นะ
ใช่ เอา
มันก็ยกไปสิครีม
ไอ้ที่มันปิดประตูอ่ะ
โอ้ ดันดันดันตรงนี้ไม่ต้องยกดันดันดัน เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว ฮึบ แต่เพื่อนขาดแล้วเราไปหาอีกจุดหนึ่งอะที่ขายที่หนึ่งอะ
นี่ไงเจอแล้วอีกจุดหนึ่งอ่ะอยู่เนี่ย
ไหนอ่ะ เอา หายไปไหนกันน่ะ อ๋อ
ลากออกมาเลย ทางขวาทางขวา
ไอ้นี่เองใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
เฮ้ยถืออะไรอ่ะอุ้ย
เป็นโน
ๆโอ้ย40,000โอ้40,000
โอ้
แต่เป็นที่
เฮ้ยทำอะไรกันน้องเฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน
ได้มึงก็ไปสั่งกันเลย ไอเนี้ยมันอีกดินนึงอ่ะ
ทำไร
โอ้40,000
<laughs>
40,000 40,000เหลือ 15,000
เอ้ยพวกมึงทำอะไรกันครับเนี่ย
พวกกูไม่มีก้าวไม่ใช่พวกกูไม่มีก้าวไม่ช่วยกูหน่อย
หาห้องก่อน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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย วางก่อนวางก่อนวางก่อน
มาทางนี้ไงเนี่ยก็ตรงมาเลยเนี่ย
มามากูมี
พวกกูไม่มีก้าวไม่พวกมึงดำ
เอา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 ไปทำแจกันวะ
ผมขอโทษครับพี่
ไอ้โบ ไอ้โบ
ผมขอโทษครับพี่
เฮ้ยช่วยกูก่อน
ดันอยู่ไอ้เหี้ยวัวหัวดันอยู่
เดี๋ยว เอ้า
เอา อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร เอ้าไอ้สัตว์
เอาใครตายวะ
เยี่ยมแดกสองเลย
ตายคู่เลย
โอ้โห
ใช่เหรอตายเดียวไม่เหรอ
มึงกดแผนที่ดูดิ
เป็นคน
ไอดอลตาย
โอ
เฮ้ย้
โอ้ไอ้ซันมึงไม่นุ่มนวลเลยอ่ะ
ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ย
อะไร
ทำไมเป็นอย่างนี้
เอา ได้เลยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยคิมมันทำไข่เสือมันกิ้งทำเปียโนตกอ่ะ
เอามามามาแล้วมาแล้ว
แล้วมันถามว่าทำไมเปียโนเป็นเงี้ยไอ้เหี้ยเปียโนแตกไปแล้วไอ้สัตว์
เออ เออโดนแดกโดนแดกโดนแดกกันหมดดู
โดนโดนโดน
เลยโอ๊ย
แล้วแม่งโดนแดกกันหมดไอ้ โดนใส่เปียโนเฉย
ใส่ตัวเอาไว้ทั้งตัวประทับใจขังไว้ในนั้น อันนี้ใครตาย ใส่ตัวเอาไว้ ใส่เจอะแจ๊ะ
เฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด แล้วกูเอาเรื่องจัดไง
สวยสวยสวย
มีตัวไหนก็ไม่หวั่นเอาเรื่องจัด
บูมมียืดยาวอ่ะบูมมียืดยาวอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ยืดยาว
เว้ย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 ล้างล้างล้าง
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อ้าวแล้วมันหายไปไหนอะ
มันไปแล้ว
ไปไวมาก
ไวมาก
ไอ้กบเราฆ่ามันยังไงวะ
นี่ไง รอดูน้องดูนะดูน้อง
ด้วยเหรอ
มันไปไหน
ว้าว <laughs>
อย่าสนใจแม่งเลย
เอ้า บูมยกแทนกูได้ปะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวมันตกว่ะกูกลัวมันตก
โอ้ไอ้ปัญญาอ่อนเลย โอ้ย
อะไร
เปล่าเปล่าเปล่า กัชชา
อ๋อ
ตาย
โอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยคิมหลังมึงคิมคิมคิม
อ้าว
ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควาย
เอา
อ๋อ
อะไรวะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อยู่ไหนอ่ะผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ไม่รู้มันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ทำอีก
กูบอกอยู่หลังอยู่หลังแม่งยังเดินเข้าไปด้านหลังอีก
ไอ้เข้าข้างหลัง
9,000แล้วอ่ะเรากูว่าเราโลภไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
เราโลภอ่ะ โลภโลภโลภ
โอ้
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 กูไม่อยากโลภแล้ว ว่า
บอกระวัง
ดีแล้ว
เอาลับ
แดกกันทีละคนนี้อ่ะ
เริ่มไปแล้วศพแรกผ่านแล้วสองสามก็ตามมาไอ้เหี้ย
กูจะรอดอุ้ย
ที่ผีมันไม่อ้วกอ่ะเสียดายจัง
ไม่ขายนาทีโลกหาพ่อไง
มันขายไม่ได้ ขายไม่พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่เหรอ
กูได้ยินใครพูดอะไรเราจะโลภหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เราโลภอ่ะ โลภโลภโลภ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลย
ในตะกร้ามีตั้ง9,000อ่ะไอ้เหี้ย
งั้นขายได้เลยดิ
ขายได้แล้วแต่กูโลภ
บอกเรื่องบอกเรื่องขายเนี่ยตายหมดเลย
กูไม่น่าโลภเลย กูไม่น่าโลภเลยตายเอาหมดเลย
ตาย
แล้วเปียโนกูอ่ะ
พังแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอคลิปแม่งกระโดดใส่โคตรโง่อะ
หนีดิหนี
ยืนมอง
เออมาแล้ว
ไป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 
เฮ้ยเรา
เอาละครับว่าเอาละครับว่า
อย่าตายวะนะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ยด้านหลัง
เฮ้ย
They were my only hope, my friend. This is poor robot.
เฮ้ย
I need to get to the track in 10, 9,
เอ้ย
8,
อะไรอ่ะ
7, 6, 5, 4, 3, 2,
ฮะ
1. I failed.
ฮะ
ตายอยู่ข้างหน้าให้กูเดา
กูเหลือแต่หัวไอ้เหี้ย
ไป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 ยิงเรื่องมาเรื่องมา
เอ้า
นะ
แต่ถ้า
นี่วะ
ยังไม่ออกเลยยังไม่ตายเลย โอเคโอเค
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอเค
โอเคตายแล้ว
โอ้ยเปอร์
ไอ้เหี้ยกูโด
มึงมันงอมึงมันโง่ไอ้เหี้ย
นผีไล่ตามแล้วกูแอบไอ้เหี้ยหยุดหุ่นยนต์กูมันนับถอยหลังแล้วก็ระเบิดไปเลย
โอ้
เออแล้วไออุปกรณ์นำทางอ่ะ มีใครเอา
หน้า
เอ้า
ตี
ตัด
ขอตะเต็งขอตะเต็ง
เอ้า
ไอ้ควายเอ้ย